โรงเรียนดงบังวิทยายน ตั้งอยู่ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ได้รับอนุมัติให้เปิดทำการสอนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ดร.เพ็ญสุดา ฤทธิ์มนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังวิทยายน นางเกตกนกศรีเคนา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังวิทยายน นางอุไรลักษณ์ชนะชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางสาวขวัญจิราชัยมูล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ นางสาวสุภลักษณ์มะโรงฤทธิ์ ตำแหน่งครู หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล นายธงชัยเคล่า ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นายณัฐพัฒน์รัตนานนท์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายบริพัตรจงร่วมกลาง ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายจักรพันธ์วามลุน ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวเกษินีศรีวิเศษ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาวชมพูนุชบรรเทาทุกข์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายนครินทร์พิมพัฒน์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวพิมพ์สิริสิริขอนแก่น ตำแหน่งพนักงานราชการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นายกฤษธนนท์เทศนิ่ม ตำแหน่งพนักงานราชการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นายวรายุทธมะประทัง ตำแหน่งครูธุรการ นายวิเชียรคลังกลาง ตำแหน่งนักการภารโรง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการจัดการศึกษา โรงเรียนได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ และทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาคือ โรงเรียนดงบังวิทยายน เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เสริมสร้างความพร้อมสู่อาชีพ บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานวิชาการถือเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารสถานศึกษา และมีความสำคัญ ทั้งนี้เพราะจุดมุ่งหมายของสถานศึกษาคือ การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ และมาตรฐานของสถานศึกษา ซึ่งประกอบด้วย งานด้านหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การจัดบุคลากรเข้าสอน มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ส่งเสริมงานด้านวิชาการ รวมถึงงานด้านการวัดและประเมินผล ที่ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนดงบังวิทยายน นำโดยดอกเตอร์เพ็ญสุดาฤทธิ์มนตรี ได้ร่วมกันประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อรองรับการศึกษาต่อของนักเรียน เช่น การบูรณาการจัดทำหลักสูตรห้องเรียน เอ็ม ที เอ็ม โดยนักเรียนสามารถเก็บเครดิตแบงก์ในการเรียนต่อในระดับปริญญาตรี พร้อมได้รับทุนการศึกษาในคณะการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ร่วมกับ ซี พี ออ และขับเคลื่อนการนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียน โดยได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและในอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนครูในการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยได้เข้าร่วมโครงการ การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง เพื่อนวัตกรรมเพื่อชุมชนสู่อาชีพ โดยนำขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางของ โอ อี ซี ดี หก ขั้นตอน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยร่วมนิเทศชั้นเรียน และร่วมสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ด้วยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พร้อมทั้งสร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมประชุมกับคณะครู เพื่อศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน โดยดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับครูผู้สอน เพื่อกำหนดกรอบและแผนการประเมิน และสร้างเครื่องมือในการประเมิน ดำเนินการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง คนเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด ดังนั้นการบริหารงานคนในสถานศึกษา เป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนา มีความรู้ ความสามารถ มีขวัญและกำลังใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคง และความก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ โดยมีความรู้อย่างกว้างขวาง มีความสามารถในการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านบริหารกิจการผู้เรียน โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การขับเคลื่อนงานสภานักเรียน กิจกรรม To be Number One เพื่อให้เสริมสร้างภาวะผู้นำและจิตอาสาให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้มีระบบสวัสดิการนักเรียน เช่น การจัดทำระบบเครื่องกรองน้ำดื่มที่มีมาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย การจัดบริการรถรับส่งนักเรียน โดยตระหนักและให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบาย เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศในสถานศึกษา ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน เช่น การดำเนินการโครงการพร้อมกอดเสี่ยวฮัก เช่น การแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะซึมเศร้าในสถานศึกษา กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมงานจราจร การติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัย และบริหารสถานการณ์ของโรงเรียนดงบังวิทยายน โรงเรียนได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา โดยกำหนดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ทุกภาคเรียน และจัดทำข้อมูลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ครูที่ปรึกษาจัดทำข้อมูลและวิเคราะห์ผู้เรียน ให้คำปรึกษา และส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดหาทุนการศึกษา เช่น ทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ทุนการศึกษาจากบริษัทแอโรซอฟรวมจำนวน สามหมื่น บาท การมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคน ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การมีส่วนร่วมของเครือข่ายสถานศึกษา ได้แก่ ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานอื่น เช่น การจัดประชุมกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง วิเคราะห์ กำหนดกลยุทธ์ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา การกำกับติดตาม และร่วมประเมินผลคุณภาพสถานศึกษา เกิดการบริหารแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้บริการวิชาการแก่ชุมชน เช่น การจัดอบรมทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี การระดมทรัพยากรเพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุก ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้ Smart School Model บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา สู่การปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุนกำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด เช่น การนำนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบ Student Support System มาใช้ในสถานศึกษา เพื่อให้ครูสามารถจัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน และนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น ด้านวิชาการ ในการเช็คเวลาเรียน การจัดการคะแนนและผลการเรียนของผู้เรียน ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การบันทึกการเข้าแถวกิจกรรมหน้าเสาธง ระบบบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองและสรุปผลการประเมิน เอส ดี คิว ของนักเรียน โดยครูสามารถใช้ระบบ Student Support System ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ตามความเหมาะสม และสามารถนำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มาวิเคราะห์ และพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสามารถดูข้อมูลสารสนเทศ ทั้งในด้านการปฏิบัติหน้าที่ของครู และบุคลากรทางการศึกษา สารสนเทศด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สารสนเทศด้านการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้ผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการติดตาม การวัดและประเมินผล ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน มีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต จากการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนดงบังวิทยายน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยนวัตกรรมเสี่ยว Smart Plus Model ในระดับดี จุดเน้นที่ หก ด้านอาชีวนวัตวิถี ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ สาม ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงการนักข่าวเยาวชนไทยต้านภัยทุจริต โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ นักเรียนได้รับรางวัล ระดับชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานปัญญาประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ หก Thailand Robotics Challenge สอง ยี่สิบสี่ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับอำเภอ ในโครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drug นักเรียนโรงเรียนดงบังวิทยายน ได้รับรางวัลจากการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับมัธยมศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบเก้า รายการ และได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากการนำวิสัยทัศน์และแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษา สู่การปฏิบัติ โดยการบริหารงานให้โรงเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เสริมสร้างความพร้อมสู่อาชีพ บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังที่กล่าวมาข้างต้น โดยได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งจากภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ และมีผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ โดยมีผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่น ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนดงบังวิทยายน เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียน เจ็ดสิบเจ็ด คน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสาม คน เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด โดยทั้งหมดนี้นำไปสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ตามนโยบายการศึกษาคือ เรียนดีมีความสุข